สอนยิงหัวปืนDesert ไม่ต้องปรับ
Yeah.
DPI ก็ยิงหัวคมได้
Drew.
We interrupt this program to bring you a special report.
We do it big and we do it however we like. This how it was made for the real. I swear to.
โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ช่องมาทีวีครับวันนี้จะมานะครับสอนตั้งค่ายิงหัวนะครับเป็นการสอนตั้งค่ายิงหัวปืนDesert นะครับแต่ปืน Desert นี้ครับเราจะไม่ปรับ DPI นะครับในการเล่นนะครับซึ่งมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนก็รับรองนะครับถ้าทุกคนดูจบนะครับแบบว่าทุกคนไม่ต้องปรับ DPI แล้วก็ยิงหัวคมแน่นอนนะครับแล้วก็แม่นแน่นอนนะครับทุกคนครับก่อนจะไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน ก็สำหรับหูฟังนะครับผมเปลี่ยนหูฟังแล้วก็ลองใช้หูฟังดูครับถ้าเสียงเปลี่ยนแปลงก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับเสียงนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับทุกคนก่อนจะไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคนก็ไปดูกันเลยครับทุกคน ก็สำหรับการตั้งค่ายิงหัวในเกมนะครับทุกคนก็ การตั้งค่านะครับการตอบสนองนะครับ แนะนำนะครับทุกคนก็ใครที่แบบว่า แบบจะยิงปืนนะครับไม่ว่าจะปืนอะไรก็ตามนะครับรวมถึงปืนDesert นะครับให้ปรับมองรอบนะครับ100เลยนะครับสูงสุดนะครับก็ สำหรับคนไม่ปรับ DPI นะครับให้ปรับ100นะครับเพื่อความเร็วที่สูงสุดนะครับ กล้อง red dot นะครับให้ปรับประมาณ75นะครับแล้วก็ scope คูณ2นะครับปรับประมาณ50นะครับหรือว่า60นะครับประมาณ60นะครับทุกคนนี่ครับ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยครับ นี่ครับทุกคนก็ scope คูณ4นะครับปรับประมาณ50นะครับ ลำกล้อง sniper นะครับปรับประมาณ30นะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับมุมมองอิสระนะครับใครที่แบบว่าเล่นนะครับ ก็ แนะนำให้ปรับประมาณ60นะครับใครไม่เล่นก็ให้0นะครับ ส่วนการควบคุมนะครับช่วยเล็งนะครับให้เปิดปกตินะครับแล้วก็ปุ่มยิงซ้ายแสดงตลอดนะครับ เปลี่ยนอาวุธก็ให้เปิดนะครับ reload ก็ให้เปิดอะไรตามๆเหมือนเดิมนะครับทุกคน ก็นี่ครับโหมดวิ่งอะไรก็เหมือนเดิมนะครับเทคนิคลับนะครับเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ key freeze แบบเดิมนะครับ สัญลักษณ์ความเสียหายก็แบบเดิมนะครับเปลี่ยนปืนก็ให้เปิดนะครับแล้วก็เปลี่ยนปืน แล้วก็เอฟเฟกต์นะครับทุกคนก็เป็นคลาสสิกนะครับมุมมองอิสระก็ให้เปิดปกตินะครับทุกคน ก็มีประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับปุ่มยิงนะครับสำหรับปุ่มยิงของผมนะครับ นี่คือปุ่มยิงขวาของผมปรับประมาณ67นะครับ และนี่คือปุ่มสับปืนนะครับ นี่ครับก็ ดูตรงนี้นะครับดูตามนี้เลยนะครับทุกคนก็ลองปรับตามใช้กันได้นะครับผมเล่น4นิ้วนะครับเห็นไหมครับนี่คือปุ่มสับปืนตรงกลางนะครับนี่คือปุ่มหน้านะครับและนี่คือปุ่มสับปืนธรรมดานะสับปืนด่วนนะครับทุกคน และนี่คือไอวอลนะครับแล้วก็ปุ่มวิ่งนะครับ นี่คือปุ่มยิงซ้ายนะครับ ด้านบนเป็น scope นะครับ แล้วก็นี่ครับด้านบนซ้ายนะครับด้านบนขวานะครับก็จะเป็น กระโดดนะครับ ของผมเล่น4นิ้วนะครับ ก็จะบังคับ2ปุ่มนะครับ ไอวอลกระโดด ประมาณนี้แหละครับทุกคน ไปดูการตั้งค่าอื่นกันนะครับทุกคน ก็สำหรับเก็บของนะครับ ก็เข้ามาตรงนี้นะครับ ทุกคนก็นะครับ เก็บของก็ให้เปิดไปเร็วนะครับ ส่วนการแสดงผลกราฟิกนะครับ ใครที่เล่นภาพสูงไม่ได้นะครับ โทรศัพท์ใครที่แบบว่าแหลกนะครับ ก็ให้ลดลงนะครับ แล้วก็ให้ปรับ frame rate เป็น ทั่วไปก็ได้นะครับ ส่วนใครที่แบบว่าไม่สามารถเล่นระดับสูงได้ก็ให้ปรับเป็นราบรื่นหรือมาตรฐานนะครับ แล้วก็ให้ปรับ frame rate สูงนะครับ เพื่อความลื่นในการเล่นนะครับ ต่อไปนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปดูการวางเป้ายิงหัวกันนะครับ ก็มาอยู่ในเกมนะครับ การวางเป้ายิงหัวนะครับ ลองลากหัวดูนะครับ ทุกคน ตัวจริงปุ๊บนะครับ ปุ๊บตัวจริงนะครับ เอาเป้าไว้ใช้สูตรแบบเดิมนะครับ เห็นไหมครับเอาเป้าไว้ด้านข้างลากขึ้นลากลงนะครับ ใช้สูตรเดิมเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน ลองโดดจริงดูนะครับ ปุ๊บลองวอร์มมือก่อนนะครับ ทุกคนเล่นตาแรกของวันนะครับ เห็นไหมครับ ทุกคนติดหัวง่ายมากเลยครับ ทุกคน อันนี้คือแบบว่า Desert นะครับ Desert ทั้งเกมเลยนะทุกคน ลองโดดยิงนะครับปุ๊บ ติดหัวง่ายมากเลยครับ ทุกคนก็ นะครับประมาณนี้ครับ ลองยิงใหม่นะครับปุ๊บระยะกลางๆนะครับ สับปืนดูนะครับเอาเป้าไว้ด้านข้างนะครับ ค่อยๆลากนะครับ อันนี้เราอาจจะเพิ่งวอร์มมือนะครับ ปุ๊บเอาเป้าไว้ด้านข้างนะครับ บนซ้ายก็ได้นะครับ หรือว่าคือแบบว่ามุมไหนก็ได้นะครับ ลากพอเหมาะนะครับ โดนแน่นอนนะครับ แล้วแต่ขนาดปุ่มยิงแล้วก็ น้ำหนักในการลากนะครับ ผมปกติผมปรับ DPI นะครับ ประมาณ960นะครับ อันนี้คือผมปรับมาเหลือ360นะครับ ก็มันจะเป็นค่าเริ่มต้นของเครื่องนะครับ ประมาณนี้ครับ ลองลากนะครับปึ๊บนะครับ มันก็จะติดหัวนะครับ ลองใหม่นะครับ ทุกคน ปึ๊บเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ถ้าวางเป้าไว้ด้านบนซ้ายนะครับ ติดหัวแน่นอนนะครับ ปึ๊บนะครับ ถ้าทุกคนลากเบาๆเลยนะครับ ก็แค่ลากแบบเบาๆก็ติดหัวนะครับ มองรอบให้ปรับ100อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ติดหัวง่ายแน่นอนนะครับ ปึ๊บลองลากนะครับปึ๊บนะครับ ยิงใหม่นะครับปึ๊บนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะรีบหน่อยนะครับ ทุกคนก็ คือแบบว่ามัน ดึกแล้วนะทุกคนก็คลิปนี้อาจจะลงดึกมากนะครับ ก็ใครที่ดูถึงตอนนี้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ช่องเรากดติดตาม 2,300 ซับนะครับ ทุกคน นี่ครับมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ การลากนะครับ ทุกคนก็เอาเป้าไว้ด้านข้างลากขึ้นลากลงนะครับ แนะนำนะครับ ทุกคนให้มองเป้าเป็นตัว J นะครับ ทุกคน ก็คือมองเป้าให้เป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวเราลองดูใหม่นะครับ เห็นไหมครับศัตรูอยู่ด้านหน้านะครับ ลากด้านไหนก็ได้นะครับ ด้านบนด้านซ้ายด้านขวานะครับ ได้หมดนะครับ แล้วแต่เลยนะครับ ทุกคน นะครับ ลองลากดูนะครับ ทุกคน ปึ๊บเห็นไหมครับ ติดหัวง่ายมากเลยครับ ทุกคน นี่ประมาณนี้ นะครับ ก็นะครับใครที่แบบว่าอยากจะไปติดตามช่องทางอื่นของผมนะครับ ก็ไปติดตามได้นะครับ เช่นทุกคนอยากจะไปแบบว่าติดตามที่ TikTok ก็ได้นะครับ ผมโพสต์คลิปอะไรต่างๆนะครับ อาจจะเห็นแบบว่า อาจจะเห็นมุมที่ไม่มีใน YouTube นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามได้นะครับทุกคน คนที่ดูคลิปนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ นี่นะครับ ก็ลองลากตามปกตินะครับเอาเป้าไว้ด้านข้างลากขึ้นลากลงนะครับสูตรเดิมนะครับ เหมือนแบบ ได้ทุกปืนนะครับ ไม่ใช่แค่ปืนDesertนะครับ ถ้าทุกคนฝึกยังไงก็โดนแน่นอนนะครับ นะครับ ลองลากดูนะครับปึ๊บลากดูใหม่อีกรอบนี้ครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ ติดหัวง่ายมาเลยครับทุกคน นะครับ ก็เอาเป้าไว้ด้านใต้เท้านะครับ ก็ถ้าระยะไกลๆนะครับ เอาเป้าใต้เท้าก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ความเร็วหน้าจอนะครับปึ๊บเห็นไหมนะครับ ระยะใกล้ๆระยะจูบนะครับ ติดหัวง่ายเหมือนกันนะครับ เอาเป้าลากขึ้นแรงๆนะครับ ตรงๆเลยนะครับ กลางๆตัวลากขึ้นตรงๆนะครับ เห็นไหมครับ ติดหัวค่อนข้างง่ายนะครับ ทุกคน ก็ใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน และก็อย่าลืมไปติดตามนะครับ ที่ช่องทางอื่นด้วยนะทุกคน ก็สำหรับคลิปหน้านะครับ ก็จะมีแบบไหนนะครับ ทุกคนก็เม้นบอกกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์ตามให้นะครับ ใครที่อยากจะให้ตั้งค่าแบบไหนนะครับ บอกได้เลย นะครับ ทุกคน ก็ไปดูไฮไลท์กันเลยครับ
Yeah. Drew.
We interrupt this program to bring you a special report.
We do it big and we do it however we like. This how it was made for the real. I swear to God that I'm serious. Me and my team, we be ready, we shooting to kill. I told my parents one day I'ma buy them a crib. They gon' sit in the Beverly Hills. I just want have me a show that I sold out. I swear to God that shit gave me the chills for real. That felt amazing.